สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาวัดนะคะมาทำบุญนะคะน้องชายพามาวัดนะคะ แล้วก็มากับแม่เราจะมาทำสังฆทานกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำบุญด้วยกันเอาบุญด้วยกันนะคะ เราก็จะพาทุกคนเดินชมวัดเลยเนาะวัดอยู่แถวนางรองนี่แหละนะคะ เดี๋ยวนุชจะลง ที่อยู่วัดแล้วก็ชื่อวัดไห่อีกที่หนึ่งนะคะเผื่อว่าใครต้องการที่จะมาวัดมาทำบุญนะก็แวะกันมาได้นะคะ อยู่ที่ถนนใหญ่นะคะ มาง่ายมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ที่พระอาจารย์ที่พระ หลวงพี่พากันได้ปลูกไว้ที่นี่เนาะก็สวย มาซื้อลำไยไปวัดเด้อนี่ลำไยงามๆลูกใหญ่มากเลย ลูกอย่างใหญ่เนื้ออย่างหนานะลำไย โอ้ย เดี๋ยวดูก่อน ส้มหวานไหมจ๊ะ
ส้มหวาน
อันนั้นส้มอะไรนะ
เขียวหวาน
ส้มเขียวหวานเนี่ย
จ้ะ
เอาส้มจักโลหนึ่งก็ได้จ้ะ
เอาเบอร์ไหนแก
อ๋อนี่ก็ได้ ส้มเขียวหวาน
อะไร
แม่ค้าจับให้เลยก็ได้จ้ะ ที่จะเอาไปทำบุญ
ลูกใหญ่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปตทนะคะปั๊มนางรองนะนุชจะแวะมาซื้อกาแฟ Black Canyon นุชเป็นแฟนคลับของ Black Canyon เลยกินมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนุชคิดว่ากาแฟร้าน Black Canyon อร่อยที่สุดเลยสำหรับนุชนะ อร่อยที่สุดค่ะ อุ้ยอยากกินคาปูชิโน่เย็นๆ อันนั้นน่ากินนะ ตอนนี้เรากำลังรอกาแฟอยู่นะคะทุกคน เราอยู่กันที่ Black Canyon นางรองปตท เอ้ย ปั๊มปตทนางรอง <laughs> นางรองปตท
นะโม
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ มา ถวายทีละอย่างก็ได้ทีละคนทีละประการ
หายน้ำ
อ้าวก่อนที่จะได้รับพร ก็ให้เราหลับตา รวมใจกันสักครู่หนึ่งนะ ให้หลับตารวมใจของเราทำใจของเราให้เป็นสมาธิ นึกถึง บุญกุศลที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และบุญที่เราได้มาถวายสังฆทานแก่คณะสงฆ์ในวัดศรีรัตนารามในวันนี้ นึกถึงบุญกุศลเหล่านั้นให้เป็นดวงบุญใส สว่างที่กลางท้องของเรา บุญกุศลนี้ที่เราทำไว้ดีแล้วจะ ไปช่วยเหลือแก้ไข นะขจัดปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตของเรา และก็จะบันดาลความสุข ให้เราในปัจจุบันและก็จะติดตามตัวของเราไป ในภพชาติเบื้องหน้าได้ นะหลวงพี่เองในตัวแทนของคณะสงฆ์ก็ขอโมทนาสาธุการ ในบุญกุศลที่โยมได้มาตั้งใจถวายสังฆทานในวันนี้ พร้อมกันนี้ จะได้ตั้งจิตอธิษฐาน โดยอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในอายตนะนิพพานจะนับจะประมาณไม่ได้ ขออาราธนาบารมีธรรมของคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล อีกทั้งบารมีธรรมของพระภิกษุที่อยู่ในอาวาสแห่งนี้ ขออาราธนาบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจงมาประมวลรวมกันเข้า กับอำนาจทานกุศลที่โยมทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและจะได้กระทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต และได้กระทำในวันนี้มีการถวายนาปณะปัจจัยไทยทานสมาทานศีล ให้โยมทั้งหลายตลอดทั้งครอบครัว บริษัทบริวารลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ มีกำลังใจเข้มแข็งสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆได้อย่างง่ายดายเมื่อจะเหยียบย่างไปที่ใดก็ขอได้รับการต้อนรับเชื้อเชิญด้วยไมตรีดียิ่ง ให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ตราบที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดในวัฏสงสาร ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ บริวารสมบัติมรรคผลนิพพานห่างไกลจากคนพาลทั้งหลายคนพาลและศัตรูครอบงำมิได้ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีความชั่วแม้เล็กน้อยอย่าได้คิดอย่าได้พูดอย่าได้ทำให้ได้ทำแต่ความดีตลอดชีวิตหมดสิ้นอายุขัยบาปกรรมอันใดที่ผิดพลาดทำไปตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัป อย่าได้ตามมาส่งผล ไม่มีโอกาสส่งผลตลอดไป บุญกุศลใดที่ทุกท่านได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วให้ส่งผลก่อนส่งผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำจงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวทุกท่านไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ ลำดับต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวายุวันโนสุขัง พลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตวชัยสิทธิทะนังลาภังโสทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนพระมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเต โมทนาบุญเยอะบุญเยอะๆเลยแข็งแรงร่ำรวยทุกคน
ตาไล่เฉย วันนี้คุณแม่แดงก็แต่งตัวเรียบร้อยนะคะกับสุขุมเรียบร้อยนะวันนี้คุณแม่แดงมาวัด <laughs> มาวัด อนุโมทนาบุญเอาบุญมาฝากพี่น้อง
มาฝากค่ะทุกๆคนลูกหลานทุกคนนะคะ วันนี้ยายแดงมาทำบุญค่ะขอได้บุญกับยายแดงทุกๆคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขบุญรักษาธรรมารักษานะคะสุขภาพแข็งแรงขอให้มีภูมิต้านทานโรคทุกสายพันธุ์แข็งแรงแข็งแรง
สาธุ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
<laughs> อันนี้หมาหรือหมูทำไมอ้วนตุปุตุปุขนาดนี้ หมาทุกตัวใส่เดียวกันหมดเลย
เขาเห่าดีคักดีเลยนะ
<laughs> หมาทุกตัวใส่เดียวกันหมดเลยนะคะหมาอ้วนมาก หมาวัดนะคะนี่
หมาแบบ
กินดีอยู่ดีก็เลยอ้วนนี้
หมาพระอาจารย์เนี่ย
ฮะ
เขารู้ภาษาเลยนั่น โยมยาย
นะคะวัดร่มรื่นสะอาดสะอ้านมากนะคะ พระอาจารย์นะก็คือรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะคะก็ตั้งแต่สมัยน้องชายนุชได้บวชนะคะบวช หลังพระอาจารย์ประมาณ3 เดือนก็จะรู้จักกันมา นานและแม่ก็จะมาทำบุญที่นี่เรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดเนาะสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดมากนะคะร่มรื่นมาก นะคะพระอาจารย์ก็จะเป็นพระที่แบบว่า เป็นพระนักพัฒนานะคะทุกคนก็จะได้ มาสร้างอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายนะแม่บอกเนาะ ดูนี่ต้นละกอ ต้นมะละกอเป็นอุโมงค์เดินทางอย่างนี้ร่มรื่นมากนะ ต้นมงต้นไม้สะอาดสะอ้านนะคะต้นละกอนะคะทุกคน โอ้ย สอนแล้วก็ประเทศไทยเนาะอยู่สวีเดนนะคะทุกคน แล้วก็หนึ่งลูกนะคะเขาขายกิโลละ190โครนนะคะ บางร้านถูกหน่อยก็จะขายกิโลละ99โครนนะคะเดี๋ยวหนูจะเขียนเป็น ราคาไทยเปรียบเทียบราคาไทยให้ดูเด้อ แต่ว่าแล้วก็ลูกหนึ่งนะคือบางคนไม่กล้าซื้อกินเลยนะอยู่สวีเดนนะเพราะราคามันแพงนะคะทุกคนอะไรที่อดได้ก็อดก็เอาแครอทเอาแตงมาตำแทนเวลาอยากกินส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะอยู่เมืองนอกต้องอดทนนะคะเรา เวลาเรากลับมาเมืองไทยอ่ะเราจะได้มีเงินนี่แหละค่ะทุกคนอยู่เมืองนอกเราต้องอดทนทำงาน อดทนอะไรอดทนได้ก็อดทนนั่นแหละนะคะทุกคนอดทนเรื่องงานอดทนเรื่องอากาศอดทนเรื่องวัฒนธรรมภาษาอะไรทุกอย่างเนาะ <laughs> หมูแหละหมู ตอนนี้เราก็มีน้องหมู2-3ตัวมานอนอารักขา
มีแต่ตัวเมียใช่ไหมอาจารย์
มีสีดำตัวผู้จ้ะ
ตัวนี้เป็น
นอนอารักขานะคะนี่นะ
หัวหน้า
<laughs>
ดูแลวัดเป็นเวลาใครมาจะได้
เสียงตุ๊กแกร้อง
อันนี้ยังเยอะกาอีกาน่ะเห็นไหม อยู่ตรงนั้นน่ะตั้งหลายตัว
ยังไม่ได้เห็นเลย
มันพากันบินอยู่
กุฏิ นายอยู่แบบเรียบง่ายจนทุกคนดูว่าบรรยากาศ วัดมาดู บรรยากาศวัดหลังวัดทุ่งนา ดูว่าข้างหลังมีซอยถนนเดินนะ บรรยากาศธรรมชาติมากเป็นตานั่งสมาธิเขาถึงทำดีเด้นี่
อืม
<laughs> เงียบๆป่าๆแบบนี้ เหมือนวัดป่า
ตอนกลางคืนอยากออกไปนั่งสมาธิแบบ เดินไป
<laughs> เดินออกไปนั่งสมาธิตรงนู้นนะเงียบๆยุงเยอะแน่นอนตอนกลางคืนน่ะ
ถ้ามันมียุงเนี่ย เยอะมีหนาม
บรรยากาศบ้านท้องนาเราเด้อค่ะทุกคน ใครอยู่เมืองนอกต่างประเทศคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ก็นี่แหละ นู่น แถวบ้านชาวบ้าน เช้าๆสงสัยพระก็เดินบิณฑบาตแถวนี้แหละเนาะนู่น บ้านชาวบ้านนู่นฟางควาย นู่นมองไปเห็นควายตัวหนึ่งอยู่นู่น เฮ้ยหอมหอมบรรยากาศทุ่งนานะทุกคน หอมดินหอมน้ำแบบท้องทุ่งนา เห็นควายไหมนู่นไกลๆนู่น เขาเลี้ยงควายสุ่มฟางนาน แอบถ่ายสาวๆก่อน พาสาวๆมาวัดวันนี้ ออนแอนกับเพื่อนของเขา อันนี้ก็เป็นที่ นี่เนาะ ตีกลอง กระจายข่าว เดี๋ยวจะไปไหว้พระที่ เดี๋ยวแม่จะพาไปไหว้พระ ไปดูหน่อย พระอาจารย์บอกว่ายังสร้างไม่เสร็จเหรอแม่
ยังอยู่ยังไม่เสร็จมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
นี่ก็เป็นประตูทางเขาที่เราเข้ามาที่เราขับรถเข้ามานะคะ ร่มรื่นมากโอ้ต้นมะขามต้นอย่างใหญ่เลย
ตอนที่แรกที่แม่มาน่ะ 6-7 ปีก่อนนะ ต้นพวกนี้ยังน้อยๆอยู่นะ
โอ้ต้นอย่างใหญ่เลยด้วย
ท่านมาปลูกด้วยว่าท่านมาปลูกปีนี่ว่าใหญ่ต้นไม้แล้วท่านรักษาต้นไม้เนาะ
ต้นมะขาม
ท่านรักษาต้นไม้
อันนี้ก็จะเป็น character ของยายแดงตอนเข้าวัดก็อีกจะอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนไปเที่ยวก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ตอนเข้าวัดก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อย
เป็นเด็กแก่เลยค่ะ
กินหมากอยู่บ้านกินหมากใส่ผ้าถุง เวลาไปเที่ยวก็อีกอย่างหนึ่งทำให้เด็กหน่อยหัวเราะสนุกสนาน นี่เราก็จะมาเข้าโบสถ์นะคะพระอาจารย์บอกว่ายังสร้างไม่เสร็จเลยนะโบสถ์ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระประธาน
ไหน
ประตูวัดอย่างงามประตูโบสถ์อย่างงาม
ท่านสั่ง ไม่นานเลย บุญท่านบารมีท่าน
ไม่ต้องเปิดเยอะนะแม่เปิดแค่2 บานก็พอละกราบพระพอ
แจ้งไงจะถ่าย
เปิด2 บานก็พอแล้ว
อันนี้ด้วยจะได้ลงในพระที่พระ
เดี๋ยวเราก็ไหว้พระเสร็จเราก็ออกไป ป่าไหว้พระ คุณน้องชายไหว้พระ
ดอกดาวเรืองพันยาว สวย สีสวยมากเลยดอกไม้ท่าน เพื่อให้โยมเก็บไปกิน
นี่ก็เป็นดอกดาวเรืองนะที่ทางวัดปลูกไว้กันงามงามดอกใหญ่ดอกสวยงามมากเลยนะนี่ทุกคน
ทำมาไหว้
เต็มหมดเลยเอาไว้บูชาพระเนาะไหว้พระนี่แหละ
ไหว้พระ
นะคะสวยสวยนะ ดกดอกดกดีใหญ่งามมาก
ดอกสวย
ดู
สีสันสดสวยงาม
นะคะเนี่ย เต็มกำมือเลยนะดอก 1,000 เนี่ย สวยค่ะ นั่นก็เป็นคุณแม่แดงนะคะไปเดินชมดอกมงดอกไม้งามๆเวลาคุณแม่แดงเขามาวัดเขาก็จะเรียบร้อยนะคะแบบนี้แหละนะคะทุกคนใส่เสื้อเรียบร้อย
สวยมากค่ะดอกไม้ อาจารย์ ยายแดงปลื้มมากค่ะเวลาได้มาวัดมีความสุขมาก มีความสุขเหลือเกินขอให้บุญนี้ขอให้ลูกหลานทุกๆคนเพื่อนน้องนุช ได้บุญกับยายแดงด้วยนะคะขอให้ใจใสมีความสุขบุญรักษาธรรมะรักษานะคะขอให้รวยๆทุกๆคนเฮงๆปังๆนะคะ
สาธุ จ้าสาธุสาธุโอ้ยาแดงให้พรเราอีกแล้ว
สวัสดีนะคะ
ให้พรเราอีกแล้วนะคะวันนี้ นู่นต้นละกอ ละกอพันยาว นะ
อันนี้นะคะโบราณก็ถือนะคะเนี่ย
ต้นอะไรนะ
ใบหนาด เนี่ยใครเป็นผื่นคัน ออกร้อนตัวผิวหนังก็ไปต้มอาบ สำหรับมันมีตำนานนะคะ ลูกหลาน เอาไปเสียบไว้หน้าบ้านคนไหนคลอดลูกข้างประตูข้างหน้าต่าง สิ่งไม่ดีมันก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้
คนโบราณก็เชื่อ
เป็นตำนาน
คนโบราณก็เชื่อกันแบบนั้นเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบโบสถ์สวยมากๆนะคะ ทุกคน ใครอยากมาทำบุญทำบุญเสร็จเราก็มาถ่ายรูปนะคะ นี่ มีมุมให้ทุกคนได้ถ่ายรูปสวยๆเยอะ
พระอาจารย์ใจดีมาก
เลยนะดูสิคะนี่ เห็นไหมมีทั้งสระน้ำมีทั้งดอกไม้ดอกดาวเรือง
อาจารย์ใจดี ให้พร
ตอนนี้นะคะนุชก็ได้มาเดินชมดอกดาวเรืองสวยมากทุกคนดู มาทำบุญแล้วยังได้มาเชลฟี่กับดอกมงดอกไม้ของวัดด้วยนะเนี่ยโอ้โหดู ซุ้มดอกไม้สวยมากเลยนะทุกคนอุ้ย จะบาปไหมเนี่ยนุชไปโดนดอกดาวเรืองฮัก ขอโทษนะคะ พระอาจารย์ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้เลย <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูแล้วนุชจะพาเดินไปดู โน่นตรงโน่นจะเป็นดอกดาวเรืองสีส้มนะคะ ทุกคนโอ้เห็นไหมคะ สวยงามมาก มาทำบุญแล้วยังได้มาถ่ายวิดีโอถ่ายลงถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ ให้ทุกคนได้ดูด้วยไปเดี๋ยวเราจะเดินไป ซุ้มดอกดาวเรืองสีส้ม ตรงนี้พระอาจารย์จะปลูกดอกดาวเรือง สีเหลืองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวออกไปก่อนนะคะ ตรงนั้นมันเป็นน้ำ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ คุณยายแดงก็จะพาเราชมทุ่งดอกดาวเรือง ก็ไปยืนรอเราก่อนหน้าแล้ว แล้วก็เด็กน้อยสองคนนี้ อ่อนกับเพื่อนอ่อนเลยเขาก็มาวัดด้วย ฮะ เออสวย อันนี้ตรงนี้เป็นโซนดอกสีส้ม
นี่แหละศาลา นี่ถ้าอยู่ใกล้บ้านเนี่ยร้อนๆมานั่ง ศาลากลางหน้า